ถ่ายรูปช้างเป็นโขลงนะครับเพราะว่าช้างหลายเชือกรวมกันเป็นโขลงเอ็นบอก นะครับก็ บรรยากาศในเทวดาวันนี้ท่านประทานพรอำนวยพรให้กับ มนุษย์ตาดำๆอย่างเราทั้งวัน นะเทวดาท่านเข้าใจมนุษย์ตาดำๆอย่างเรา นะครับด้วยการไม่ออกแดด นะครับไม่ให้มีแดดแม้แต่นาทีเดียว นะครับซึ่งก็เป็นบุญเป็นกุศล เป็นบุญบารมีนะครับของวัดทับกระบือของเราที่นะครับมีพระนักพัฒนานะครับท่านพระครูสังฆนิเทศหรือโอรสนะครับก่อนที่ท่านจะมาพัฒนาวัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรืองอยู่คู่กับชุมชนของเรา ท่านก็ได้พัฒนาตนเองมาตลอดนะครับด้วยการศึกษา ทั้งทางธรรมนะครับและก็ทั้งทางโลกนะครับแค่นั้นไม่พอครับท่านก็ยัง นะครับให้ ทั้งพระสงฆ์แล้วก็สามเณร ได้บวชเรียนนะครับอันนี้ก็คือ พี่น้องก็คงจะทราบกันดีโดยเฉพาะบางคนเราจะกระบายทำไมดีเคเยิงนะก็ถือว่าเป็นบุญของเราอย่างมากนะครับที่ มีวันนี้เกิดขึ้นนะครับขอบคุณสำหรับ นางรำนายรำโอ้คือให้บอลโจอ๋อฉลาดเตอตัวเจ้าอีกคน นอเอออ่ะ อ่ะซูมดูนะครับในเจ้าเบิ่งเคยว่า เล็กกว่างานช้างนิดหนึ่งนะเออตู้เจงานช้างใจมันนะ อ่า <laughs> ไม่หรอกท่านสามเณร น้ำหนักก็แค่นิดเดียว หนึ่งในร้อยของช้าง <laughs> นะ นะครับเป็นภาพที่ สร้างความประทับใจให้กับเราท่านทั้งหลายอีกนานนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี่น้องที่มาร่วมบุญในวันนี้มีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมืออยู่แล้วฉะนั้น นะครับไม่ใช่เรื่องยากที่ท่านจะสร้างความทรงจำนะครับงานวันนี้เกิดขึ้น ก็จะต้องทราบไปยังพี่น้องที่อยู่ในที่อื่นๆนะครับต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพโอ้วนจับกระใบทางยืน ทบลงนะจะได้ มีงานใหญ่เกิดขึ้นนะครับโอ้สนองลงยาวเตอ ช่วยได้เนาะงานรำก็ได้แต่จองมือเป็นไรตอนจบนะหนู จบเลยเนี่ย หนู มันจะมันเคยลงยาวมันไปเนี่ยละลวดตัวบัตรเลย ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับนางรำนายรำและคนที่ไม่ได้รำไปเดินร่วมขบวนเฉยๆตั้งแต่แรกจนถึงนวิ วินาทีสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งที่ท่านร่วมขบวนนะครับตั้งแต่แรกเริ่ม จนมาถึงเวลานี้ก็ถือว่าขบวนของเราก็ สมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบนะครับก็อยากจะชื่นชมทุกท่านและก็ให้ทุกท่านลืมได้ประนมสาธุพรมเรียนหนึ่งสองสามสาธุอนุโมทนาบอนบานน้องโอยกำลังเกิดลูกกับน้องเจ้า วันจันทร์แรงทางยืน นะนะเบมอยกำลังจัดខ្លួនឯងในบานเสียสละเวลียนะទៅជួសស្រូវទៅជួសដៃទីមួយយ៉ាងណាเริ่มจบទៅជាเริ่มต้นจบ เนี่ยอาจจะกลองยาวទៅហើយតែក៏លេងអត់បានទៅ เอาเดินจบเทพนาเริ่มกลองยาวเดินទីជួសក៏ប្រាក់កត្រេងបាត់បានអាในช่วงนี้ นะแต่บัญชีใหญ่ นะบางเรียก็เริ่มกลองยาวก็เรียบร้อยวัดบัญชีไม่มีโอกาสเลยนะ ขอบคุณนะครับคุณพ่อกระเทียม ว่ายน้ำข้ามฟากมาจากศีขรภูมิจากบ้านสวายวังม่วง มาทำบุญร่วมกับวัดช้างกระบือของเรา นะครับหลายคนหลายท่านนะครับมา ก็ได้กราบนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรนะครับนิมนต์ลงจากหลังช้าง ได้ ฟางเชือกแล้วนะครับก็ยังมี อีกหลายเชือกนะครับนะถ่ายรูปร่วมกับช้างได้ นะครับ ซื้ออ้อยซื้อเปาเลี้ยงช้างได้ ตกรางวัลให้ช้างเลย <laughs> นะก็ บอกไว้เลยนะครับมูลค่าช้างนี่ใช่นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นั่นก็คือการแสดง มุทิตาจิตนะครับสำหรับท่านพระครูจะไม่ได้มีพิธีอะไรในช่วงนี้แต่จริงๆในกำหนดการนะครับในกำหนดการที่วางเอาไว้ก็คือวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็จะเป็นพิธีเจริญ พระพุทธมนต์สมโภชกุฏิ สังฆนิเทศอนุสรณ์นะครับก็จะสวดมนต์ละเกียรเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แต่ตอนนี้เองก็เวลาก็ สิบเจ็ดนาฬิกาอีกห้านาทีล่วงเลยกำหนดออกไปอีกสักเล็กน้อย นะครับโอ้เป็นภาพที่สวยงามพี่น้องหลายท่านไม่ยอมเดินไปไหนนะครับลูกหลานร้องกลับบ้านบอกยังก่อนนะไม่เอายายตาก็จองมือบาดจองมือความยิ่งใหญ่อลังการนะครับนะ ก็อย่าลืมไปบอกต่ออย่าลืมไปโพสต์ต่อนะครับบอกบุญต่อท่านที่อยู่ไกลๆไม่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญในวันนี้มองก็โอนโกนเจ้าโนมกอเมืองเกลีย